คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะฮะแล้วก็เรื่องของ พี่ตีซีซี่ Binance นะครับที่เห็นมีข่าวว่าซื้อ Bitcoin กว่าแสน Bitcoin ถูกต้องไหมแต่จริงไม่ใช่นะครับผมนะแล้วก็มีเรื่องของ Solana ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนกันอยู่ในขณะนี้นะครับรวมถึงมีเรื่องของ Luna มาแบ่งปันอัปเดต กันด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่คุณซีซี่กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะหรือว่าเรื่องจาก Binance นั่นแหละนะครับซึ่งก็มีข่าวลือนะครับตอนแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ย Binance ทำการซื้อ Bitcoin หรือว่า Buy the Dip ไปกว่า หนึ่งแสน Bitcoin นะครับผมก็ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นข่าวเนาะที่ที่อาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่างกันนั่นเองนะครับก็เลยเรียกว่ากระเป๋าหรือว่า Cold Wallet ของทาง Binance เนี่ยมันมีจำนวน Bitcoin ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นแสน Bitcoin นั่นแหละก็คือหมายความว่า มีลูกค้าหรือว่าคนใช้งานต่างๆเนี่ยโอน Bitcoin เข้ามาอย่าง Exchange ของ Binance นั่นเองนะครับไม่ได้หมายความว่า Binance หรือว่าพี่ตีซีซี่ทำการ buy the dip แบบที่หลายๆคนตกใจประมาณนั้นนะครับผมนะก็ไม่ได้ซื้ออะไรแต่อย่างใดนะยังไงก็จริงๆก็อยากให้ซื้อเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผมนะโอเคทีนี้นะครับผมจะเราไปดูในเรื่องที่ คุณซีซี่ได้ออกมาเคลื่อนไหวในขณะนี้นะครับก็เลยดูว่าช่วงนี้เขาก็ทวีตค่อนข้างเยอะนะครับผมในเรื่องเกี่ยวกับ ด้านคริปโตนะครับก็เรียกได้ว่านะก็ก็คนน่าจะกังวลกับสถานการณ์สำหรับโลกคริปโตอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าล่าสุดก็ได้พูดถึงในเรื่องของ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่คนได้ยินคำว่า Bitcoin is dead นะครับอยู่ใน headline ตามสื่อตามข่าวต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าถือว่ามีโอกาสอยู่พอสมควรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ได้ทวีตสำหรับตัวชาชันนี้ชาชันนี้ผมเคยได้ โพสต์ไปใน Facebook เนาะเหมือนหลายๆคนก็ค่อนข้างชื่นชอบสำหรับตัว ตัวชาชันนี้นะฮะว่าเวลาที่ Bitcoin มัน peak ขึ้นไปก็ Bitcoin Bubble นะครับผมเวลา Bitcoin ร่วงลงมาแรงๆก็ Bitcoin is dead นะครับซึ่งจริงๆมันก็ dead มาหลายรอบนะก็ก็ต้องรอดูว่ารอบนี้จะ dead จริงหรือไม่นะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะก็มันมีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Bitcoin is dead นะครับผมก็ถ้าเราดูราคาสำหรับ Bitcoin คือไอ้จุดๆตรงเนี้ยจุดๆตรงนี้เป็น headline ของสำนักข่าวต่างๆหรือว่า บทความต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะครับก็เลยดูว่าตายกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะฮะตั้งแต่ Bitcoin หลักเนี่ยหลักไม่เท่าไหร่ฮะก็ตายมาเรื่อยๆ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  แต่ช่วงหลังๆก็เหมือนไม่ค่อยตายเท่าไหร่นะถ้าพูดกันตามตรงนะครับถ้าเทียบกับช่วงตอนปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ช่วงนั้นตายค่อนข้างเยอะแต่ช่วงนี้ยังยังค่อนข้างห่างกัน ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งก็ คุณเจมี่ไดมอนด์ถ้าใครติดตามกันมาหรือว่า ชอบเป็นข่าวนะครับผมชอบอฟังแล้วค่อนข้างที่จะ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะ เจอนะครับผมสำหรับสื่อกระแสข่าวค่อนข้างเยอะนะครับผมเขาก็ได้เคยมาออกมาพูดถึงนะว่า ใครที่ซื้อ Bitcoin นะครับในใน เจ พี Morgan นะเนาะก็จะทำการไล่ออกนะครับผมสำหรับ ทีมงานคนไหนที่ซื้อ Bitcoin นะครับแล้วก็เขามองว่า Bitcoin มัน worthless หรือว่า Bitcoin มัน มันไม่มีอะไรเลยประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็คือ พูดถึง Bitcoin ก็ส่วนใหญ่จะแย่ทั้งนั้นนะพูดง่ายๆนะครับผมสำหรับคุณเจมี่ไดมอนด์เนาะตอนปี สองพันสิบห้า ก็บอกว่า Bitcoin will not survive นะครับตอนปี สองพันสิบห้า นะ ก็ว่ากันไปนะครับผมว่ากันไปก็ ก็ลองดูลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของอีกหนึ่งข่าวดีของ Bitcoin กันบ้างนะครับผมก็ เอ่อไม่รู้ข่าวดีหรือข่าวร้ายเหมือนกันนี่ก็ต้องลองพิจารณากันดูนะแต่ก็ ทางอเมริกานะครับผมหรือว่า New York Stock Exchange พรุ่งนี้นะครับ จะทำการเปิดนะครับผมสำหรับตัว ProShare อี ที เอฟ ที่จะเอาไว้ short โดยเฉพาะเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าใครมองว่า Bitcoin จะลงก็เข้าไปซื้อกองกองนี้นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผม เพื่ออะไรฮะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเขาก็บอกว่ามันถือว่าเป็นอันแรกเลยนะหรือว่า first short Bitcoin อี ที เอฟ list ใน New York เอ่อ Stock Exchange นะครับผมก็คือเอาไว้ให้กับนักลงทุนต่างๆได้เอาไว้ hedge ในเรื่องของ Bitcoin นั่นแหละนะเผื่อถ้าใครมองว่าเฮ้ยโอเคฉันถือ Bitcoin ระยะยาวอยู่แล้วแต่โอเคระยะสั้นๆมันอาจที่จะลงอะไรแบบนี้เนาะก็อยากที่จะปกป้องความเสี่ยงอะไรต่างๆก็จะได้ทำการ hedge เอาไว้นั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะทำให้ให้ ดีหรือว่าไม่ดีนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันว่ามี อี ที เอฟ ที่อเมริกานะแต่กลายเป็น short ซะอย่างนั้นนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ ที่ก็ เพิ่งเคยเห็นนะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเครื่องมือแหละสำหรับในด้านของแวดวงทางการเงินนะรวมถึงนะครับผมพี่หนึ่งปรมินทร์ก็ได้ออกมาพูดถึงว่า Goldman Sachs กำลังเริ่มเปิดเทรด Ethereum Derivative แล้วนะฮะก็ถือว่า Game on นะครับผม Game on ก็ ก็ว่ากันไปต้องรอดูเนาะสำหรับสถานการณ์โดยรวมสำหรับคริปโตในขณะนี้ก็ต้อง ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Solana กันบ้างนะครับที่ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่หลายคนกังวลอยู่พอสมควรนะฮะเห็นผมเห็นมี เพื่อนๆสมาชิกมาคอมเมนต์เฮ้ยพี่เข้ม Solana จะไปเหลือศูนย์หรือเปล่านะนี่ผมก็พูดกันตามตรงว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าพูดกันตามตรงเนาะก็ เอ่อนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนๆ Solana กันในช่วงนี้แล้วกันก็เลยดูว่าพีคจากสองร้อยกว่า ตอนนี้อยู่ ยี่สิบ สามสิบ นะครับผมซึ่งก็ได้มีข่าวเนาะในเรื่องของแพลตฟอร์มกู้ยืมอย่าง Solend นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มตึงเหมือน Aave ฮะก็ให้เราเอาเหรียญอะไรต่างๆไปตึงเอาไว้แล้วก็กู้เงินออกมาถูกต้องไหมแต่ประเด็นคือมันมี whale เจ้าหนึ่งนะครับผมที่ทำการตึงเอาไว้ และถ้า Solana มันร่วงลงมาถึง ยี่สิบ กว่าเหรียญเนี่ยจะโดน force sell หรือว่าโดน liquidate นั่นแหละนะฮะก็เลยดูว่าคงไม่มีใครคิดนะว่าจาก สองร้อย มันจะลงเหลือ ยี่สิบจะต้องแม่เขาคง เออ ยี่สิบ มันก็ต่ำแล้วนะ แต่ประเด็นมันก็จะลงมาต่ำถึงขนาดนั้นอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ที่ คนก็ค่อนข้างกังวลหรือว่า community ค่อนข้างกังวลแหละ ในเรื่องของการ force sell ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะจะสังเกตว่า มีการบังคับขายรู้สึกว่าเม็ดเงินจะราวๆสักตืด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 ไหนวะเอ่อ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐจริงๆก็ถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะหกร้อยกว่าล้านบาทนะครับผมยี่สิบเอ็ดล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะก็ถ้าราคา Solana ร่วงลงมาถึง ยี่สิบสอง เนี่ย เอ่อจะโดน ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักประกันนะครับผมอ่าแต่ถ้า ถ้ายิ่งถ้าเยอะกว่านั้นก็ค่อยว่ากันแต่นี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โดนประมาณ ยี่สิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผม ล่าสุดก็ได้มีในเรื่องของตัว proposal เนาะหรือว่าข้อเสนอนะครับว่า จะทำการเข้าแทรกแซงแล้วกันเรียกได้ว่าเข้าแทรกแซงชั่วคราว อารมณ์เหมือนแบบ เอ่ออะไรอะ รัฐบาลเข้าแทรกแซงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้จะเปรียบเทียบแบบนั้นได้หรือเปล่านะเหมือนแบบเฮ้ยมันกำลังจะโดน อ่า วิกฤตเศรษฐกิจอะไรบางอย่างประมาณนั้นเกี่ยวกับในด้านของแบงก์นั้นๆหรือว่าในด้านของแอปพลิเคชันนั้นๆเนาะแต่ก็ได้มีอีกหนึ่งมือนะครับผมเข้ามาแทรกแซงเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการโดนเทขายหรือว่าโดน force sell สำหรับ whale เจ้าเจ้านี้นะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เสียงก็ค่อนข้างแตกออกเป็นสองเสียงนะครับผมโอเคโซนหนึ่งก็โอเคค่อนข้างที่จะ เอ่อ happy นั่นแหละเนาะเพราะว่าเห็นเหรียญ Solana เด้งขึ้นมาอยู่พอสมควรนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มั้งเท่าที่ดูข่าวนะฮะพอพอมีในเรื่องของ proposal นี้ออกมาเนาะแต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งนะครับมองว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นการที่แบบ มันเหมือนมันเข้าไปแทรกแซงการแทรกแซงตลาดแล้วมันก็ไม่ให้มันเป็นไปตามกลไกแบบที่มันควรจะเป็นอ่ะโอเคคุณเอาเหรียญไปตึงไว้แล้วโอเคมันมันจะโดน liquidate อ่ะหรือว่าโดน force sell อ่ะแต่ก็ไป ไป freeze มันเอาไหมหรือว่าไปบังคับมันไม่ให้มันโดน force sell อะไรแบบนี้ซึ่งมันผิดหลักการประมาณนั้นเนาะซึ่งมันก็อาจที่จะ ไม่ยุติธรรมสำหรับคนก่อนอันนี้ที่โดน force sell อันนี้ก็อันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็ก็โอเคก็ ก็ไม่อยากที่จะให้มันโดนเทขายทำให้ตลาดมันมันร่วงหนักกว่านี้นั่นเองนะฮะซึ่งก็ถือว่าอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับผมแต่ก็หลายคนก็ เอ่อ มองเหมือนกันว่าสิ่งสิ่งนี้มันมันจะทำให้เหมือน DeFi มัน มันถอยหลังอ่ะพูดกันพูดประมาณนั้นนะฮะอันนี้ผมก็ไม่ไม่ทราบว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับก็ ก็ขออย่าให้มันเป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ แต่ก็ถือว่าไม่ค่อยจะ เอ่ ดีอะไรมากมายนักประมาณนั้นนะถ้าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับแต่ที่แน่ๆพี่ติซีซี่ก็ มาคอมเมนต์นะบอกว่า what นะครับผมสำหรับในเรื่องของกรณี แบบนี้นั่นเองนะครับก็เนี่ยหลายคนก็พี่ติซีซี่บอกว่า what นะครับผม that is some sick DeFi นะครับผมก็ ถือว่านะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปโอเค สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Luna กันบ้างนะครับก็ ทีมงานนะครับผม Luna ตอนนี้ก็โดนเขาเรียกว่าอะไรอะ ห้ามออกนอกประเทศในขณะนี้นะครับผมสำหรับ คนที่ทำโปรเจกต์เป็นตัวหลักๆของทาง Terra นั่นแหละนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ทางเกาหลีก็ตรวจสอบหรือว่าสอบสวนอะไรกันอยู่ในขณะนี้แต่ก็ยังไม่ได้มีเรื่องราวอัปเดตอะไรมามากมายนักนะสำหรับ เหรียญ Luna นะครับผมโอเคก็ยังไงแล้ว รอผมก็ รอนะรอให้คริปโตมันกลับมานะครับผมยังไงก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยเนาะมันลงแรงบางทีมันอาจจะลงไม่จบก็ได้นะครับยังไงก็ต้องลองไปศึกษาในเรื่องของข้อมูลกราฟอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับน่าที่จะ พอ จับทางอะไรบางอย่างได้นั่นเองนะครับไม่เพียงแต่แค่ในเกาหลีใต้นะครับผมทางแคลิฟอร์เนียหรือว่าที่อเมริกาเนาะก็มีการยื่นฟ้องเหมือนกันนะครับผมสำหรับในเรื่องของ Terraform Lab นั่นแหละนะฮะที่เป็นเหมือนแบบ ส่งเสริมในเรื่องของการโฆษณาเหรียญ ยู เอส ที แล้วก็เหรียญ Luna นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ทำให้ถูก ยื่นฟ้องข้อหาหลอกลวงนักลงทุน ในขณะนี้นั่นเองนะฮะก็ต้องรอดูว่า จะลงเอยยังไงนะครับผมสำหรับตัว คุณโดควอนนั่นเองนะครับรวมถึงผู้คนไหนนะครับที่ต้องการสั่งซื้อหนังสือ EBOOK นะครับผมสำหรับรวมสูตรเทรด Bitcoin เนาะที่ผมได้ backtest ไปกว่าสิบปีนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะว่าเอ้ยมันมีแนวทางอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหนังสือ อิเล็กทรอนิกส์อันนี้นะครับผมก็กดลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ข้อมูลอะไรไปต่างๆได้นั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนที่รับชมกันจนจบเนาะก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งช่วงที่ โอ้โห หัวเลี้ยวหัวต่อนะครับแล้วก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะก็ต้องรอดูว่ามันจะลงกันจนจบแล้วหรือยังนะครับแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันจะเริ่มมีข่าวดีอะไรตามมาหลังจากนี้ได้อีกเมื่อไหร่นะครับยังไงก็ ช่วงนี้ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ โลกของคริปโตเนาะแล้วก็จริงแล้วไม่ได้ แค่โลกของคริปโตยังมีในเรื่องของโลกของเศรษฐกิจในณขณะนี้ก็เลยดูว่าตลาดหุ้นตลาดทุนต่างๆก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเลยนะครับในณขณะนี้ก็คิดว่าถ้าอนาคตมีอะไรที่มันคลี่คลายเพิ่มมากขึ้นหรือว่าในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของเฟดอะไรต่างๆมันมันจบไปแล้ว เออ อันนี้ก็ต้องรอดูเตรียมกระสุนเอาไว้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งการเตรียมตัวแล้วกันเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ
ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนเนาะ คลิปวิดีโอนี้มีเพียงข้อมูลข่าวสารเอามาแบ่งปันกันนะครับ ยังไงเพื่อนๆ อย่าเชื่อใคร เพื่อนๆต้องเอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไปพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะ เพราะว่าต่อให้ข่าวดีแค่ไหน ราคาก็ร่วงได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อให้โปรเจกต์ดีแค่ไหน ราคาก็รูดได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรแน่นอนในโลกของการลงทุนเลยเนาะ ยังไงตัดสินใจให้ดีนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบเนาะ ถ้าใครต้องการ support ช่องนี้สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้าง คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณเนาะ สวัสดีครับ